ค่ะป้าออ
สวัสดีค่ะป้าทุนดีวันนี้ป้าทุนดีเนี่ยทำผมทรงโลกต้องจดจำ
ใช่ถ้าป้าทำสีอื่นโลกไม่จำ
ใช่ต้องทำทรงผมที่โลกต้องจดจำแบบนี้ค่ะทุกคนจำได้ทั้งโลกเลยค่ะพร้อมด้วยในจักรวาลก็จำได้
ป้าออเกษียณมากี่ปีแล้วคะ
<laughs> กับเสียงเมื่อปี61ค่ะ
แล้วทำ YouTube มาทั้งหมดกี่
กันยา โอ
เรื่องละ
้ ทำ YouTube เป็นพันๆแล้วค่ะพันๆคลิปแต่ว่ายังไม่ติดสักคลิปหนึ่งค่ะ
เหรอตอนนี้ ป้าออมีความคิดว่าผู้ที่จะเกษียณในเดือนกันยายนเนี่ย เราจะรับน้องผู้เกษียณนะ
ค่ะ
เราจะมีทางเลือก
อย่าบังหน้า
กิจกรรมทางเลือก
โอเคค่ะ
<coughs> เราจะชวนเขามาทำ YouTube กันดีไหม
ก็ดีค่ะก็ดีเป็นความคิดที่ดีค่ะเขาจะได้ไม่เหงาค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อ่าค่ะ
ทีนี้ป้าทุนดีกำลังจะบอกว่าผู้ที่เกษียณรุ่นน้องป้าเนี่ย ป้าเกษียณมาแล้ว16ปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เกษียณปีนี้นับว่าเป็นน้องใหม่
16 ตั้ง16
ถ้าใครสนใจทำ
อ่า
YouTube นะ
อ่า
ป้ายินดีสอนให้นะ
อ่าสอนจับมือทำเลย
จับมือทำเลยตั้งแต่ขั้นตอนที่
ค่ะ ไม่เป็นไหนเลย
1 2 3 4 5 จนกระทั่งทำให้ได้เงินน่ะ
อ่าค่ะตั้งแต่กอไก่ อ่าใช่
แต่สิ่งที่ป้าขอร้องก็คืออย่าคุยเรื่องการเมือง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ จะทำให้ได้เงินทุกคน
ค่ะ
จะทำให้ได้เงินทุกคนน่ะแต่ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่ความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ผู้ที่สำเร็จแล้ว สำเร็จในที่นี้หมายถึงได้เงินแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้2ยูทูบเบอร์ วัยเกษียณนะคะกำลังเพลิดเพลินไปกับการท่องเที่ยวกับการกินน่ะ ป้าก็จะบอกว่าถ้าผู้ที่เกษียณ30 กันยายนนี้สนใจ เขียนคอมเมนต์มาใต้ YouTube ป้าเลยค่ะ เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปป้าเลยว่าสนใจจะให้ป้าสอนไหมป้ามีวิธีแนะนำอ่ะคุณไม่ต้องมาหาป้าถึงตัวหรอกค่ะป้าจะมีวิธีแนะนำว่าเข้าช่องทางไหนแล้วทำได้เลยอ่ะ แต่ตรงนี้ป้าต้องขอขอบคุณก่อนนะป้าเกือบจะได้10,000 Subscribe แล้วค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาป้ายินดีให้คำแนะนำทุกคนอย่าลืมนะวันนี้ต้องกดไลค์ แชร์ติดตามให้กับช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ เยี่ยม